สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดโรงซ้อมหม้องซ้อมแล้ว แต่ทีมงานยังบ่ทันได้เห็นมา เห็นมาบ่กี่คนครับพี่น้องครับ ก็สิหาไปกินข้าวซะก่อน มื้อนี้ได้ตำแตง
สวัสดีค่ะตำบักแตงพี่น้องแต่เช้าเลย
แม่พญาตำแตงครับพี่น้องครับ ตำบักแตงใส่หยัง
ใส่ครกจ้า
เออเนี่ยครับพี่น้องครับนี่คือตำบักแตงใส่ครกจากแม่พญา <laughs> โอ้กวนแต่เช้าเลย
ถามนะอยากตอบใส่หยังยังแซ่บถามแน่
<laughs> ยังแซ่บ
ปากค่ะ
<laughs> แต่ละลาย
ช่องพ่อพญาลำเพลินมีแต่คนนกวนเนาะค่ะเนาะ
<laughs> แต่ละลายตอบมานี่สุดยอดเลยพี่น้อง
หอดยังยังแม่พญาหอดแม่ครัวกักเลยค่ะ
<laughs>
แต่ปากยังสิรู้ว่าแซ่บค่ะ
ครับผมครับผม
หาอย่างค่ะ
เอาอาหารเช้านี้นะพี่น้องเด้อนี่คือตำแตง
น้ำล้าง น้ำล้าง
ตำแตงกับทอดปลาทูอันนี้มันแกง
แกงปลาใส่กุ้ง
แกงป่าใส่เส้นสิ่งสำคัญคือใส่หม้อครับพี่น้องครับ หันบ่ใส่หม้อสิบ่ได้กินเลยอ๋อเนี่ยแกงปลา
ยามนั่งอยู่
โอ้
ซื่อๆคือพ้อดีดีเด้มุกตลก
ตอนปลาเป็นตาแซ่บแต่ว่า
ยามสิมาเล่นคือบ่พ้อหยังจักแนว
แม่นมันยามสิเหลือคิดบ่พอเด้
สมอง
เอาเอาถ้วยมาตั้งแกงปลาฮะ
นี่ทอดปลาทูอยู่
นี่เอาแกงปลาเอาเพื่อแกงปลาก็เอาทางนี้ครับปะ
ตอนนี้จ้าเดี๋ยวน้ำมันแม่นบอกจ้าเอาลูกอย่าไปล่างโคกแหม่ เอาจานเดี๋ยวเอาเอา
แนว
เอาไปรถเดี๋ยวเขาก็มาตามฮะเอามาสั่งมาเลยมาล่างนี่ไงล่ะ
ถ้วยเฮาเหลือบ่ถ้วยตักเอาแกงปลา
หากำลังควรน้ำแดง
ลืมเอาหลักอันนี้มาหลักเซวี่ <coughs> อาจารย์เขียนอะไรเนี่ย
ไอ้นี่เป็นกลอนพากย์ครับ
ก่อนพระโอ้ก่อนภาคกำลังเรียบเรียงกองพระก่อนภาคกันเนาะ
ครับเป็นเรื่องกลอนพากย์หนักกว่าหมอลำอีกของผม
โอ้ ช่วยสินั่นเนาะ
สิบก่อน
ผู้เดียว
<laughs> ผู้เดียว
ผู้เดียวสิบก่อนครับพี่น้องครับท่องผู้เดียวคือสิบก่อนก่อนภาคคักเติบอยู่ดิ
สิบก่อน สิบก่อนพากย์
อืม
คันแม่นเอาจบทั้งสิบสองฉากก็คือสิบสองสองฉากเลยสิบสองก่อนเลย
สิบสองก่อนเลยผู้เดียวแม่นบ่
ครับผู้เดียว
ท่องผู้เดียวเต็มๆเลยสิบสองก่อน
ผู้เดียวเต็มเต็ม
อ่าเอาบ่ยังผู้ใดจับแม่ว่านะได้จับแม่ว่าอยู่คือ
ใครเนี่ยได้ได้เปรียบหมู่ได้จับแมวว่า
<laughs> อีกบ่โดนก็คงสิได้ครับอาจารย์เขาแล้วบ่นี่
กินแล้วครับกินแล้วครับ
อ่าบัด
ตอนนี้คนมอบแหนบทองคำนึกว่าบักจกทองคำก็เอามาให้เรา
ก็สิเป็นที่ อ๋อ
ค่ะบทประพันธ์อย่างนี้ขันขาดที่นี่ก็บ่เป็นหมอลำ
<laughs>
บอกโจทองคำ
อยากได้บักจกทองคำ
เออจะได้บอกโจทองคำเด้อสิไปเสียหญ้าสวน
เออบักจกทองคำเสียมทองคำพี่น้องอัน เสียมทองคำไว้แต่สับหน่อไม้นะครับผู้ใดมีเอามามอบให้อาจารย์สุขุมแน่นะครับโอ้สุดยอดดีเลย แดดนี่เป็นแดดกล้าๆแดดคล้ายๆฝนสิตกนี่ โอ้ขี้ฝ่าเต็มเลย นี่ ตักเอาแต่หัวหัวมันเลย
ต้องเอาน้ำ
นะ หัวมันนั่นละหัวมันละโอ้ หัวใหญ่ๆนี่
หัวปลาหลด
เดี๋ยวจะ หัวปลดบ่แม่นดอก <laughs>
มันมากินหัวปลาทำไมพวกหัวปลาหลดบ่เคยไปไว้ในรถเจ้าน่ะ
เอาเสียน้ำ หัวปลดนี่ตั้งพ่อถอกับลูกเคยเท่านั้นแหละ
ก็ค่ะ
ไป อ่าเอาละ พอได้สดแกมกันไปครับพี่น้องครับ
จ้าพี่น้องมาไปกินข้าว
กินข้าวบ่ค่อยกินได้หลายดอกพี่น้องเพราะลดหุ่นในช่วงนี้ย่านใส่ชุดบ่ได้ ต้อง รักษาหุ่นจักหน่อย ทีมงานเฮานี่ เมาใจเกินร้อยบ่
ก่อน
มามาเขามากินบัดแม่พ่อมากินข้าว
นั่น พูดเลยดิ
มาพี่น้องมา
เรียบร้อยอยู่
เรียบร้อยแล้วบ่
กินรอบนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วเออมาลูก
อุปาโถ่
ให้มันเป็นรอบสองรอบแล้วเนาะ
ตื่นเช้ากินเช้าตัวนี้ ตื่นเช้าเท่าใดแฮ่งได้กินหลายครับครับพี่น้องครับ
แม่น
บ่ว่า
กันกินเออกันกินอีกรอบนี้ก็แสดงว่าเป็นรอบที่สาม
ตื่น บ่ว่าตื่นเช้าสิได้เวียกหลายอย่างนี่
บ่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 
<laughs>
ยืนเศร้ากินข้าวกินแต่เศร้ากินข้าวไรเฮีย
อืม แฮ่งได้กินข้าวหลายเที่ยได้เปรียบหมู่ครับพี่น้อง
ซัว ซัวหมูได้กินน่ะเจ้าของไปแล้วสองคาบแล้ว
อืม <laughs> นี่กับข้าวคือ อาหารทะเล อืมอาหารทะเลเนี่ยเขาห้ามกินเด้
ปลาทูไหม
นั่นล่ะอาหารทะเลปลาทูบ่ได้อยู่ในสาบ้านเราเดะมันอยู่ทะเลเดะปลาทู
อยากไหม
มีทอดหมู แกงปลา ใส่เส้น ใส่หม้อครับพี่น้องครับ ตำแตง มีตำแตงด้วย
ภาคภาคนี่มันละสิกินท่า
เออเอา
ผู้ไทยบ่ค่อยได้กินดอก
ยายเป็นต้มไก่เด้อเด้
<laughs>
ผู้ไทยผู้ไทยน่ะบ่ค่อยได้กิน เพราะว่า
ถ้าต้มไก่นี่ก็วัดใส่ หาหลักมาเสียบใช่ไหมพี่น้อง
ไอ้ต้มไก่มอเตอร์ไซค์เขากินหมด
ท้าทาย
<laughs> หั่นต้มไก่นี่หาหลักมาเสียบย่านเสียเปรียบหมู่
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ก็อันนี้บ่ปานใดครับพี่น้องอันนี้อันนี้บ่ปานใดถือก็ได้อยู่เฮ็ดกินก่อนเลยต่อให้ก่อน
แล้ววันจันทร์มีสืบไก่บ้านมาต้มให้กินด้วย
เออนั่นสุดยอดไก่บ้าน
ต้ม
ลองซีมข้าวเบิ่งก่อน
มันเป็นต้มก็ บ
กวน สวัสดีค่ะ
ใส่ใบม่อน
ได้กินข้าว
ใส่ไปแล้วบ่นี่
ไม่ไงไม่กินข้าวไม่กินข้าว
ใส่ใบม่อนใส่
บ่เห็นหน้าเจ้าจะนานแล้ว แต่แต่มืออยู่ตะวันแดง
อืมต้มปลาก็แซ่บ
มือตะวันแดงเขาไปเห็นเรา
แม่นเออแม่นๆ ไปพร้อมทีมงานตัว
เนี่ย
ยายนั่นเป็นจั่งใด
เพิ่นจองโต๊ะไว้สองโต๊ะพู้นเดะ
ตี
แม่น
อืมเห็นเราอยู่เราทิปมาให้อยู่
โต๊ะละสี่ร้อย
เราให้เราให้ผู้อื่นแต่ว่ามาให้ ที่ไปเต้นเต้นเต้นนับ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 อ้าวเจ๊กมัน
<laughs>
เดี๋ยวโฮมเป็นจั่งใด
เจ๊ห่มบ่เห็นอีนี่เจ๊ห่มบ่ค่อยสบายเจ๊ได้ยินว่าเราบ่ค่อยสบาย
อืมเจียวโฮมมามา
อืม
เรามาช่วงหลังๆบ่เห็นเรา ช่วงหลังโควิดมาเนี่ยถ้าเห็นเจ๊ห่มเลย
ตำแตงแซ่บบ่
แซ่บ กับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง ตำแตงก็แซ่บ เสียทีแต่บ่มีผัก อืม
มันคนใหญ่อะ
มาใหญ่
มาใหญ่กินข้าวใหญ่ โอ้ยมันบ่สมชื่อเว้ย
เองสิไปงาน ไม่ได้สั่ง
ฮะ
ผู้ใหญ่สั่งให้
อืม
จำไม่
หมายถึงเขาเจ้าประดับเวทีแม่นบ่เนี่ย
อืมนี่
ประดับให้มันแล้วจ้ะ
เริ่มสิเอาไฟแสงสีขึ้นตัว
อืม
ไฟแสงสีขึ้น
กับห่อขนมปันเด็กน้อย <laughs> มากินข้าว
คือจังสิไปไสมาไสแม่ซื้อขนมใส่ห่อให้ไปหั่นไปหาเล่นเด้อว่าติ
มากินข้าว
ได้ขนมมาเลย
กลางไปเนี่ย
จ้ะ
มามาแม่กินข้าว กินแล้วไป
กินข้าว
บ่เร็วให้ของไง
เอามาตัวนั่นน่ะ
ง้อยมากินแม่
มาแม่
มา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 
ผักเผือกพริกแก้วยังมี
มามา
ปั้นกินหานั่นหานี่ก็อิ่มไปอีกตัวมา อืมอืมอืม
โอ้ย
ทางหน่อยเนาะโอ้ย
เฮ็ดกินเอา
เอาคือเก่าละ
ถุงละร้อยบ่
มันบ่ถึกท่านได้เชื้อโรคท่านเห็นท่านได้เตือนบ่ใกล้เบิ่ง
เสียโลก เสียโลกนอนหลับ เสียโลกนอนหลับแล้ว
คาดเชื้อโรคค่ายเบิ่งหมอลำดอกกลับขึ้นมานอนได้ตื่น
เอ อ เสียโลกบ่ทันตื่นเสียโลกนอนหลับพี่น้องครับ
แม่นเชื้อโรคบ่ทันตื่นไปเบิ่งหมอลำจนแจ้ง
กินได้คือเก่า <laughs>
แจ้งเลยเตยลาเลยตอนนี้มันตื่นบ่ตื่นไง
อืม เสีย
เลยสบาย
เสียโลกนอนหลับครับพี่น้องกินได้คือเก่า
เจ้าลูกก็สั่งเป็นเมืองหมอลำเป็นเนาะ
ไปเบิ่งหมอลำจนแจ้งมันตื่นง่ายดอก
<laughs>
เสียโลกก็ไปเบิ่งมา
เสีย
โอ้ยเนาะ
เสียโลกใจมาโพดโพดเบิ่งหมอลำก็เป็นเบิ่งหมอลำใจกันร้อยเมื่อคืนพี่น้องครับ
หมอลำใจกันร้อยเพิ่นมันเปิด
นั่น
องค์มันขึ้นแจ้งก็มองเลยเนาะลืมแจ้งเลยเชื้อโรคอ่ะ
<laughs>
ตื่นง่ายดอก
มากับข้าง่วงนอนนอนบ่ตื่นหาย
แม่นบ่ตื่นง่าย
มามาค่ะ
เอาเด้อนั่นม่วนมีมีแต่กับเขาว
มาสิถ่ายให้
ไปเบิดแล้ว
ถ่ายแต่อั่นผู้ดังเมียอยู่หั้นล่ะ
อืม เอามามา
นี่หยังมีแต่แก้วกับผัก
มามา
พวกเจ้าเห็นกินต้มปลาบ่
ต้มปลาต้มปลาแซ่บไว้ดิ
จ้า
ตั้ง
ขอทายไว้ดิกินหมดก่อนค่อยตัก
ต้มปลาก็ใส่เสียงนี่
แกงปลาใส่เส้น
อืมแกงปลาใส่สิเลอะ
แกงปลาแซ่บเฉียนแซ่บอยู่
บ่ได้ต้ม
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับพี่น้องพอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน
คุณแฟนคลับเอฟ ซีค่ะ
Official เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน โรคภัยไข้เจ็บยาสุมีนะครับร่ำรวยร่ำรวยถึงลอตเตอรี่รางวัลที่ สองไปเลยรางวัลที่หนึ่งพอพญาเสี่ยว <laughs> ครับผมขอบคุณครับ